เร็วมันเร็วเร็วมันเร็ว
โชคบอกเมื่อก่อนไม่ชอบเลยใช่ไหม ลายตา
ลายตา
ไม่ตอนเนี้ย
โอเคแล้ว
มัน
มันปรับสีเข้าแล้ว
นะ
แต่ก่อนแม่งโคตรแสบตาเลย แล้วมันเป็นเหมือนการ์ตูนเกิน
ด่านแต่ผมด่าน
นึกว่าเล่น
หิมะแสบตาใช่ไหม
นึกว่าเล่น Free Fire ใช่ไหม นึกว่าเราเล่น Free Fire
อืมไม่เล่น Free Fire
แล้วไม่เป็นเล่นไงแล้วไม่เป็นผม
ที่หนึ่งไปลง
Free Fire
นี่ Free Fire ไอ้นี่นั่งข้างๆนี่ เซียน Free Fire เนี่ยไอ้
เอาไปโจมตีนะพี่
มีตัวไหมครับ มันกระตุกอย่างนี้
ที่นู่นไง
ที่หนึ่งลงสองที่ลงอีก ท่าเรือน่ะ
โอเคครับ
ไปท่าเรือไหมล่ะ
บวกไหมล่ะ
ไปดิไปดิ
ทำไมภาพมันกระตุกอย่างนี้วะ
อ๋อ
หึ
แหลกครับแหลก โชคแหลกไหม พี่รู้สึกแหลกนะตอนนี้
เอออาการเป็น หน่วงหน่วงไงไม่รู้อะ
เนี่ยแหลก
ใช่หน่วง
เฉยๆอะผม
กระตุกอะ
หน่วงหน่วงเหมือนกัน
ไปไปไปดันครับดันดันดัน
ไป เป็นไรก็ไปไป
ทำไมกูเลี้ยวขวาคนเดียวอีกแล้ว เออกูเลี้ยวขวานะ ไม่ทำมากับผมเลยเว้ย
ไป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 
โกดังโกดังโอ้บัวคานบัวคาน บัวคาน
Enemies ahead! Enemies ahead!
ไปก็ได้ไป
ขึ้นได้ไหมล่ะเก
ไม่เราลอย ขึ้นได้
เดี๋ยวพี่เข้
ไป
เรามีช่วงไป
าโกดังก่อนนะ เฮ้ย
มีอะไรไหมพี่
มันบวกกันอยู่ครับมันบวกกันอยู่ แถวเนี้ยแถวเนี้ยอาคารเนี้ยเมื่อกี้มันกระโดดจากอาคารเนี้ ยลงมา
Enemies ahead!
เนี่ย มาดันกันทำไมล่ะพี่
ไม่น็อกว่ะไม่
บ้านเขียวนี่ก็มี
Enemies ahead! Ahead!
สองตัว
Marked a location.
ลงรถลงรถ ลงรถ
ดัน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 
ลงรถตัวหนึ่ง ลงรถตัวหนึ่งอยู่ลงรถตัวหนึ่ง
ลงรถเหรอลงจอดรถเหรอ
อืมใช่ครับใช่ครับ
หลังลงเลยเหรอ
เห็นมันวิ่งเข้าลงรถอ่ะ
โอ้โหพี่โดนระเบิดปะ ไอ้ห่าเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขียว เขียว มันรู้อ่ะไอ้ห่า
ไปนี่ละ
Watch out! Watch out!
เอามันครับเอามัน ไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไม่เห็นตัว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ บ้านเขียวหน้าโกดัง
ฮะ โอเคครับกี่ตัวนะครับ
บ้านเขียวหน้าโกดัง
มันเหลือกี่ตัวนะ
ตัวสองตัว ตัววิ่งมาด้วยกัน
โอเคโอเคกำลังไป
บ้านเขียวหน้าโกดังระวังระวังระวังเข้าเข้า
ชั้นสองเหรอเออมันอยู่ชั้นสองนี่หว่า
มาแล้วนี่ ดาดฟ้าระวัง
ทำให้ชัดเลยไหม
เราวิ่งออกไปไม่ได้ครับมันดักอยู่
บ้านไหน
มันดักอยู่ บ้านเขียวบ้านเขียว
เออนั่นแหละ เอาสิ
มามันเหลือตัวนึงลง มายังมายังมายังเร็ว
เอาลอง ตามไปแล้วตามไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย ไปไปไปผมเอง
หนึ่งสองสาม
สุดยอด
จะเคลียร์ละ
บอกผมไปแล้ว ตาม
โหดจัด
ไม่เป็นไรตั้มไม่เป็นไรไปฟาร์มต่อเลยตั้ม
<laughs> โหดจัด
สบายใจ สบายใจแล้วนะ
airdrop ไปใกล้ๆไปเก็บเลย
ได้
ไป airdrop เลย
เสียงเท้าอ่ะ
กำลังไปอยู่
โหดจัด
เกาะสามได้กันยังครับเกาะสาม
ได้แล้ว
ยังครับยังอยู่ไหน
เกาะสามอยู่นี่
คุณสีได้ยังคุณสีได้ยัง
I got supplies. Supplies.
โกดังอ่ะในโกดังอ่ะโชค
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ระวังคนนะตั้ม
ตั้มมันก็ airdrop ตั้มมันก็เก็บ airdrop จริงเลยมัน ก็เก็บ airdrop
Enemies ahead.
<laughs>
ฮะ
มีคนมาเก็บ airdrop
ตรงไหนอะ
ตรง airdrop อะมีคนวิ่ง airdrop อยู่ไหนล่ะ ไปเก็บไม่ใช่เหรอ
วิ่งออกมากดดัง วิ่งมากดดังแล้ว
เหลือไหมครับเหลือไหม
ตายครับตายเลย
เอาทำไม airdrop มันเป็นแบบวิบวิบวับวิบวับ แบบนั้น
คุณหกมีคุณหกนะครับ
เอาครับอยากได้อยู่
โอ
คุณหก้เปล่าสาม
airdrop โคตรเลยมีไฟด้วยอะ สวยดีอะ
อยู่นี่นะพี่โชคไง ตรงเนี้ย
Enemies ahead. Enemies ahead.
นี่ครับ
แล้ว airdrop ลูกนี้จะมีคนมาไหมเนี่ย
ตัวนะ มีตัวยิงอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน
มาดิ มาดิ
อยู่ไหนพี่ หกอยู่ไหน
โยกอยู่ข้างศพข้าง airdrop มีศพอยู่พี่
อ้าวเหลือ8 คนแล้วครับเหลือ8 คน ต้องไก่ในแมตช์นี้ ว้า
คุณแปดเอาคุณหกกับผมได้ไหม มีคุณแปดอยู่
เหลือ7 คนแล้วครับ อืม
ร้อยนัดก็มีครับร้อยนัดก็มี
โอ้100 นัดน่าสนนะ ปืนโหดอ่ะ
โชคเอาคุณหกกับผมไหม
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้
7 คนสุดท้ายครับ
ทิ้งกันนะ
เรา4มัน3อ่ะ
ครับ ตัวนี้จอดแปลกๆพี่
Watch out! Watch out!
ทำไมมัน หมดเร็วจัง
ของดีไง
นี่จัดไปเลย
airdrop ไปร้อยน่าจะแล้วพี่แล้ว
กระสุนอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้กันนะครับใกล้กันนะครับ
โอเคโอเค ไก่ไหมล่ะเอาไก่ไหมล่ะแมตช์นี้
คุณหกพี่คุณหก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 
I got supplies. I got supplies.
เกาะสามอีกแล้วครับ
ได้หมดแล้วได้คุณแปดแล้ว
ใครเกาะแตก
ได้อยู่พี่ก่อน
แต่นิดเดียว ใส่ประมาณ 10%
น่าจะอยู่บ้านนี้
ใหญ่ในเมืองอะไรปะ
มีรถมาจอด
Enemies ahead. Enemies ahead.
จอดแปลกๆอะ
ผมว่าอยู่นั่นแหละ
มันมีรถมาจอดแปลก
ไหนบ้านไหนนะ
น่าจะอยู่ในเมือง
หลังไม่น่ามี
ใช่ชัวร์เลยทีนี้
เห็นตัวยังครับ ในเมืองใช่ไหม
ได้อยู่นั่นแหละไม่อยู่ไหนหรอก เมื่อวานโดนดักนี่ดีกว่าเมื่อวานเนี่ย
แต่ฟ้าแต่ฟ้าแต่ฟ้า
Watch out!
แต่ฟ้าแต่ฟ้า
กี่ตัวครับกี่ตัว
เป็นหนึ่งตัว
โดน
เมื่อวานเราโดนดักตรงไหนบ้างไปชกยกดักที่เก่าโอ้ยที่ผ่านเลย เออตามอยู่นั่นแหละต้องมานะ
เฮ้ยตั้มโดนเหรอ
ยิงมัน
ระเบิดใคร
นะใครปาใครปา
ไม่ใช่
ใครปา
ไปเอาฝั่งตั้มก่อนเอาฝั่งตั้มก่อนเอาฝั่งตั้ม
ฮะ
เอาฝั่งตั้มมันมาแล้ว
มีตัวเหรอ
เอาฝั่งตั้มก่อน
มีตัวตรงตั้มเหรอ
ไม่รู้ใครปาเมื่อกี้ น่าจะมีนะ
ใครปาใครปา
ไม่ได้ปา
หน้าโอเคนั่นน่ะ
อยู่
หน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหนแล้วทีเนี้ย
พี่มีเอาล็อกตัวนั้นก่อนพี่
ขึ้นเนินแล้วเขึ้นเนินแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
หน้าผมนี่แหละหน้าผม
ดันดิ
เก็บไป
ดันมาดิ
โอ้โห
เจ็บหนักลังหินลังหินเจ็บหนักลังหิน ลังหินลังหินลังหินเจ็บหนักลังหิน จะชุบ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 
ตายแล้วใช่ไหม
ชุบ
พี่หมีดัน
สุดรอกัน
ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
มันจะขึ้นมา ล็อกไว้ก่อนล็อก ไว้ก่อน
Watch out!
น่า
4-2 4-2ตอนนี้ 4-2นะ
ไอ้ตายเลยไหมเนี่ย ตายเลยไหม
ตายเลยตายเลยไม่ตาย
ตายเลยตายเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำแพงกำแพง
Marked a location.
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออตัวขับรถตัวหนึ่ง ตัวขับรถตัวหนึ่ง เฮ้ย
ระวังก่อนระวังก่อนตัวไหนขับรถปะ
โอ้โห ตั้มปั๊มยาก่อนตั้มปั๊มยาก่อน มันทีมเดียวกันไหมเนี่ย
ยิงหัวไม่น็อกกับผมอ่ะ เข้ามานี่เข้ามานี่ครับเร็วๆมานี่มานี่เร็วมามา เข้าบ้านอีกเข้าบ้านอีกแล้วเข้าบ้านอีกแล้ว
เราต้องเข้าบ้านครับลองเข้าบ้านไม่เข้าบ้านไม่ได้เปรียบอยู่กำแพงนอกก่อนเจ๊
อยู่ในบ้านอะไรอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
บนเนินบนเนินเนินซ้ายเนินซ้าย วงบีบแล้ว
เนี่ยซ้ายมันก็ตายดิครับ
รอก่อนครับรอก่อน
อันเดินซ้ายก่อนนะ
รอก่อน หน้าเจทางขวาเหรอตัวหนึ่งเหรอซ้ายตัวหนึ่งใช่ไหม
บนบ้านเลย
โอเคบนบ้านดูบนบ้านไว้ครับ เดี๋ยวพี่จะดูทางซ้ายไว้ เราต้องรอวงบีบครับ แจ๋ว ไก่แน่นอน
น็อกเลยตัวเดียว
ตัวไหนน็อกตัวไหนน็อกตัวไหนน็อก
เหลือเนินซ้าย
บนบ้านน็อก
เหลือเนินซ้าย
โอเค
เดี๋ยวมีระเบิดอยู่แป๊บนึง อยากปาระเบิดมากเลย
เอาเลยพี่
โอ้ตามปั๊มยาก่อน
หินไกลนะหินไกล หินไกลหินไกล
เจระวังเจ
ผมตายก่อนไม่เป็นไรนะ
เอาอย่าพึ่งดิเจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นครับใจเย็น รอวงได้นี่ เจโดนแล้วโอเค
โอ้
อะไรวะ ไม่ได้ยิงสักคนเลย
ธรรมดาธรรมดา มือวิเก็บ airdrop นะ
อยู่กันครบอยู่กันครบ
แล้วกูจะไปไงวะ
อยู่กันครบก็โอเคแล้วแหละ ถนนครับถนน
อยู่ไหนล่ะ
แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
ถนนถนนถนนเจมาตรงถนน ตรงนี้แหละ ตามอยู่ไหนโชค โอเคตรงนี้แล้ว <laughs> ไปก่อนนอนพอดี <laughs> เดี๋ยว จับภาพก่อน สุดยอดครับสุดยอด
ก็ bye bye นอนดีกว่า
โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ไปไปครับไป โอ้ยยิงได้ตัวเดียวอ่ะ
อย่างดียังได้ไก่อะ <laughs> ดีไม่ได้ไก่ <laughs>